สวัสดีค่ะ 财神来敲我家门，娃娃来点灯，新年红包的鞭炮声，多财又多福。
ตรุษจีนหรือเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน คนเชื้อสายจีนทั่วโลกจะเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิธีเฉลิมฉลองแตกต่างกันไป ในเชียงใหม่ก็มีหลายที่ที่ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนกันอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะเป็นอุทยานการค้ากาดสวนแก้ว ซึ่งมีการเชิดสิงโตแจกส้มมงคลให้กับลูกค้า และผู้คนที่ผ่านไปมาค่ะ
恭喜啦！中国娃，发财啦！中国娃，开始啦！祝大家新年恭喜恭喜发财！中国娃，祝大家快快乐乐。
และที่สำคัญที่นี่เลยค่ะ ชุมชนย่านตลาดวโรรสหรือกาดหลวง ซึ่งมีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมีการจัดเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีค่ะ
ตลาดวโรรสนะครับที่ได้เสียสละพื้นที่นะครับในการค้าขายของท่านหรือว่าพื้นที่ในการสัญจรและอยู่อาศัยของท่านให้ร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับทำให้เราได้มีพื้นที่ในการจัดงานเพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ
ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ค่ะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ มดพาคุณผู้ชมมาอยู่ในเทศกาลตรุษจีนที่ตลาดวโรรสค่ะ และวันนี้นะคะเขาก็ได้จัดงานนะคะเทศกาลไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ครั้งที่ 9 ค่ะ มีทั้งของซื้อของขายมากมายเลยรวมถึงกิจกรรมบนเวทีด้วยและตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงมือผัดหมี่มงคลด้วยตัวเองด้วยไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะฮะ หลายๆคนเอาใจช่วยนะครับในการผัดหมี่นะฮะ ถ้าผมดูแล้วเนี่ยนอกจากส่วนประกอบที่จะเป็นเส้นหมี่นะครับก็เป็นวัตถุดิบ
打开我的爱，让你带歌舞疯狂跳起来。
ตามประเพณีเทศกาลตรุษจีนจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 เดือน 12 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือนอ้าย ตามปฏิทินจันทรคติของจีน และถือว่าคืนวันที่ 30 เดือน 12 เป็นวันส่งท้ายปีเก่า ส่วนวันที่ 1 เดือน 1 คือวันชิวอิก หมายถึงวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ เป็นฤดูที่เหมาะสมแก่การเพาะปลูก สามารถทำนาทำสวน เก็บเกี่ยวได้ผลอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเมื่อกว่า 4,000 ปีก่อน เทศกาลตรุษจีนจัดขึ้นก็เพื่อฉลองเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินั่นเอง และได้จัดสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
恭喜啦！
ในงานบรรยากาศคึกคักไปด้วยเสียงประทัด ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าเป็นการปัดรังควานและขับไล่ภูตผีปีศาจ ผู้คนที่มาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลตรุษจีนต่างยิ้มแย้มแจ่มใส ว่ากันว่าวันนี้เขาไม่พูดถึงสิ่งอัปมงคลเด็ดขาดเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่สีแดงของโคมน้อยใหญ่ที่ประดับตกแต่งไปทั้งงาน มีบูธอาหารมาออกร้านกันจนเลือกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ มดต้องขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะว่าคราวหน้ามดจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
财神来敲我家门，娃娃来点灯，新年红包的鞭炮声，多财又多福。